ครับเจอกันอยู่นะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 30 ตันนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองนะฮะเป็นรุ่น 336 D Dog นะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวไซส์ใหญ่นะฮะแล้วก็ไม่หนำซ้ำเป็นรหัสตัว D นะแน่นอนตัว D เนี่ยเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วของ CATERPILLAR นะครับเจ้าพวกตระกูล D นะฮะพวกนี้เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่นะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขาเนี่ยจะทำได้ดีทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะถือว่าเฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยแล้วก็ไม่หนำซ้ำเจ้าตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับสเปคลายแยกแบบนี้เลยลายหัวกระแทกเดิมๆจากโรงงานติดมาให้แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไปติดเพิ่มทีหลังนะฮะต้องมีเสียประมาณ 200,000 กว่าบาทนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องนะฮะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะฮะใหญ่ไม่ว่ามีแยกด้วยนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะนี่ใบทรงใบโซ่นี่เต็มๆแบบนี้เลยหนาๆเป๊กๆแบบนี้เลยนะครับสภาพช่วงโครงเฟรมของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับนี่ CATERPILLAR 336D นะครับอ่ะเปิดดูฝั่งแผงหม้อน้ำกันนิดหนึ่งนะครับชึบนี่นะฮะสภาพแผงหม้อน้ำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่พวกกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่ก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเวลาสวิตช์เนี่ยก็เปิดฝั่งนี้สวิตช์ฝั่งเดียวได้เลยนะครับแล้วก็ตามสายเครื่องจักรของ CAT นะเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อตัดแบตนะฮะเวลาที่เราหยุดหน้างานนานๆหลายวันเนี่ยก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราในตัวได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าดีมากๆนะฮะเครื่องจักร CAT เนี่ยจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่ 336D Dog นะฮะ นี่หล่อๆเบ้งๆนะฮะด้านหลังก็จะตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะครับตัวนี้นะฮะ 336D นะครับอ่ะเปิดดูปั๊มกันนิดนึงนะครับชึบ นี่นะฮะสภาพปั๊มนะครับ นะสวยๆแห้งๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อๆเลยนะครับด้านข้างสวยนะฮะช่องเก็บของมีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรถขุดจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะนี่หล่อๆนะครับบูมเบิร์มรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็ตามสายรถขุดของญี่ปุ่นเขาจะมีตะขอจุดน้ำหนักตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะฮะเบงๆนะฮะบุ้งกีเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะฮะสวยพร้อมลุยนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรมปั๊มแล้วก็ตัวเดินของเจ้าตัวนี้กันนะครับชึบ หน้าตาภายในนะครับแบบนี้เลยนะฮะบอกก็จะตีโลโก้ CAT แบบนี้นะฮะบ่งบอกยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะหน้าจอของเขาแน่นอนจะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะแล้วก็พวกแอร์นะฮะการทำความเย็นของเขาเนี่ยก็มาเย็นพร้อมใช้เลยนะครับหนาวเลยนะนี่ไอ้น้ำขึ้นเลยนะครับตัวนี้นะฮะเอามาเนี่ยลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันนะครับนี่เดี๋ยวจะกดตัวแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับเป็นการ test ปั๊มนะครับ นี่นะฮะ นี่กดตัวลอยได้สบายๆนุ่มๆนิ่มๆนะลูกค้าครับนี่แรงปั๊มนี่ไม่ต้องห่วงเลยรุ่นใหม่นะฮะค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่ control นะฮะใช้งานได้ครบหมดนะครับนี่นะฮะกวักบูมเข้าออกนะครับสวิงขวาสวิงซ้ายนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัวเดินเดินหน้านะ ถอยหลังนะครับได้ปกติบิดตัวทีละข้างนะครับไปมาซ้ายขวาได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ เรียกได้ว่าสู้แรงดีมากๆเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับปั๊มดีตัวเดินดีนะฮะเอาไปพร้อมลุยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูสภาพเครื่องนะฮะรหัสเครื่องของเจ้าคันนี้ชัดๆกันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ ครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นสภาพเครื่องนะของเจ้าตัว CATERPILLAR 336D Dog คันนี้นะครับนี่ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนั่นเองนะฮะตามสายรถขุดไซส์ใหญ่นั่นเองนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องของเขานะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR รหัส C9 หรือว่า C9 นั่นเองนะครับตัวนี้นะนี่เดี๋ยวดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับแห้งๆนะฮะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ด้านหลังฝาเฝิงสวยนะครับตัวนี้นะฮะหลังคาสวยไม่มีผุนะครับตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว CATERPILLAR 336D คันนี้นะครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถขุด 30 ตันนะครับ CATERPILLAR 336D Dogs คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะพวกปั๊มตัวเดินเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ช่วงล้านปลายๆเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆได้ตัวใหญ่ๆนะฮะแบบนี้แล้วก็เป็นรุ่นใหม่แบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว CATERPILLAR 336D คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ